สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่สองเมษายน กลับมาเจอเจอทีเด็ด ตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม เวสต์แฮมกับสเปอร์ นะครับ ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลดูแฮนดิแคป เวสต์แฮมกับสเปอร์ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอนตีสองสิบห้า สนนราคาทีมเยือนสเปอร์บุกต่อปอปา เวสต์แฮมและสเปอร์ ก็ถือว่าเป็นสองทีมที่ผลงานก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะ เป็นทีมในโซนครึ่งตารางบนเลขตัวเดียวนะครับ วันนี้มาเจอเจอกัน ก็เป็นเกมที่น่าลุ้นเหมือนกันนะ พอทั้งสองทีมเลยจะบอกว่าดี ก็พูดไม่ได้เต็มปากว่าดี แต่พูดว่าแย่ก็พูดไม่ได้ เป็นทีมกลางๆขึ้นขึ้นลงลงหมดเก่งก็เก่งหมดจะแย่ก็แย่นะเพียงแต่ว่าถ้าโดนชื่อชั้นกันแบบล้วนๆนี่ก็อาจจะเป็นสเปอร์ที่ดูเหนือกว่าใหญ่กว่า แต่แม้จะดูเหนือกว่าใหญ่กว่า แต่วันนี้สเปอร์ต้องออกมาเยือนในขณะที่เวสต์แฮมอยู่ในบ้านก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีในระดับหนึ่งเหมือนกัน ก็เรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็น่าสนใจในเกมนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ เหมือนเดิมครับ เรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาไม่หาม เดี๋ยวเราคงต้องไล่เช็คข้อมูลนะครับ ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตารางลีก ผลงาน การเจอกัน การลงทุน การทำกำไร ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายนะ จะออกทิศทางไหนอะไรยังไง เดี๋ยวบอลโอเคจะไปไล่เรียงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับฟังกันนะครับ และก็ไปดูบทสรุปหยิบจับตัวไหนไปลงทุน เริ่มต้นเลยในตารางลีก ในตารางลีกเวสต์แฮมคือทีมอันดับที่เจ็ดของตารางมีอยู่สี่สิบสี่คะแนน ในขณะที่สเปอร์เป็นทีมอันดับที่ห้ามีอยู่ห้าสิบหกคะแนนนะครับ อันดับห้ากับอันดับที่เจ็ดนะ อันดับติดกันเลย เกือบๆจะติดกันเลย แต่ถือว่าคะแนนมีระยะห่างกันพอสมควรนะ สี่สิบสี่กับห้าสิบหก ก็สิบสองคะแนน สิบสองคะแนนในระยะห่างนี้ อันดับดูจะดูเหมือนไม่ห่างนะ แต่คะแนนห่างกันมากนะครับ ลุ้นกันคนละเรื่อง เวสต์แฮมเนี่ยก็คงลุ้นในส่วนของพื้นที่ยูโรปาลีกนะยูโรปาลีก ส่วนสเปอร์คงลุ้นในพื้นที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับก็คือสเปอร์เนี่ยลุ้นแยกอันดับที่สี่กับแอสตันวิลล่าอยู่ ส่วน เวสต์แฮมก็ต้องแย่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนแมนยู อยู่ตรงกลางนะ จะขึ้นไปหาสเปอร์ก็ยังยาก จะลงมา เจอกับเวสต์แฮมนี่ก็สี่คะแนน นะครับนี่คือภาพรวมๆ ก็เอาง่ายๆนะครับเป็นทีมที่ต่างยังลุ้นพื้นที่ การขยับอันดับและคะแนนเพียงแต่เป้าหมายเนี่ยไปกันคนละถ้วย นะทีมหนึ่งทีมเจ้าบ้านเนี่ย ไปได้แค่ถ้วยใบรองในยุโรปในขณะที่สเปอร์เนี่ยยังลุ้นไปถ้วยใบใหญ่สุด นะ ประมาณนี้นะครับ ผลงานกันบ้างผลงานห้าเกมหลังสุด ผลงานห้าเกมหลังสุด เจ้าบ้านเวสต์แฮม ชนะหนึ่ง เสมอสองแพ้สอง ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง สามเกมที่พวกเขามีคะแนนคือชนะหนึ่งเสมอสอง เป็นเกมในบ้านทั้งหมด เป็นเกมที่เกิดขึ้นในบ้านทั้งหมด ส่วนเกมที่แพ้สองเกมเป็นเกมเยือนทั้งหมด นะครับก็ถือว่าเวสต์แฮมก็ยังมีความน่ากลัวตรงที่ลงเล่นในบ้านนี่แหละ ล่าสุดผลงานคือออนการอ่อนแพ้นิวคาสเซิลสี่ต่อสาม และในผลงานชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองที่ว่าตามตัวมันไม่ใช่ผลงานที่ดีนัก การลงทุนจึงไม่มีกำไรครับ ไม่มีกำไรพร้อมขาดทุนด้วยพร้อมกำไรเกมเดียว เจ้าหนึ่งขาดทุนสาม หากลบกบหนี้แล้วยืนยันลบเต็มๆขาดทุนเต็มๆผลงานไม่ดีกลางๆการลงทุนก็ขาดทุนเจ๊ง นี่คือไว้ทำเจ้าบ้าน นะ ดูไม่ดีเลยนะดูทรงยังไงไม่รู้เนาะ ส่วนสเปอร์ ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สอง ก็ ก็กลางๆไหม จะบอกว่าดีมันก็พูดไม่ได้อะเพราะมันมันก็แพ้สองเกมอะ จะบอกว่าแย่ก็ไม่ใช่นะกลางๆแล้วกัน นะชนะสามแพ้สอง ชนะสามเกมแพ้สองเกมจริงๆแล้วมันดูท่าทางจะต้องยืนแดนบวกไหม แต่ปรากฏว่าในแง่การลงทุน พวกเขากับกำไรได้แค่สองเกม แพ้สามเกม หากลบกลบนี้แล้วก็ยืนแดนลบ ยืนแดนลบเหมือนกัน เพราะนั้นทั้งเวสต์แฮมทั้งสเปอร์เนี่ยการลงทุนไปจบที่แดนลบทั้งคู่นะ ขาดทุนทั้งคู่ เพียงแต่ในเนื้องานของผลงานเนี่ยสเปอร์ดูดีกว่าในภาพรวม แต่อย่างที่บอกครับว่าวันนี้มันมีความเป็นเกมเหย้าเกมเยือนด้วย ถ้ามองเฉพาะเกมเหย้าเกมเยือนวันนี้เวสต์แฮมก็ยังดูสู้สเปอร์ได้ นะดูสู้สเปอร์ได้อยู่ นะครับการเจอจากการห้าเกมหลังสุดสเปอร์ชนะสองเกมเวสต์แฮมชนะสองเกมเสมอกันไปหนึ่งเกม นะตอนนี้ที่เหลือนี่อยู่กับมุมมองเพื่อนๆแล้วแหละว่าเพื่อนๆจะมองแบบไหน เพราะอันดับและคะแนนในตารางก็มีระยะห่างของคะแนนแต่อันดับใกล้ๆกัน ผลงานห้าเกมหลังสุดสเปอร์อาจจะดูดีกว่า แต่ถ้ามองความเป็นนอกบ้านในบ้าน เวสต์แฮมสู้ได้ การลงทุนเจ๊งทั้งคู่ขาดทุนทั้งคู่ การเจอกันสูสีดูดีนะครับ นี่คือข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้น รู้ไว้ใช่ว่าแต่มาแบ่งหามนะ ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายนะล่างมาเป็นทฤษฎีสมคบคิดเลยเป็นไงนะครับ จะได้รู้ว่าจะอยู่ในแทงในแนวทางไหนดี ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายผ่านราคาพูเลือกยืนอยู่กับเวสต์แฮมบอลรองเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเวสต์แฮมเจ้าบ้านครับนะเจ้าห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยครับห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเยือนบอลต่อปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งวันนี้เจ้าผ่านราคาพูเนี่ย นอกจากเอ่อเชื่อใจบอลรองเวสต์แฮมเจ้าบ้านแล้ว ยังไม่กลัวไม่ยังไม่คิดว่าจะเสมอด้วยนะคือไม่คิดว่าเกมคู่นี้จะเสมอด้วย คิดว่าเวสต์แฮมชนะเลย โอ้โหโหดเหี้ยมมาก คือถ้ามองว่าเวสต์แฮมจะชนะแล้วก็มองว่าเสมอด้วยเนี่ย อันนี้น่าน่าน่าสนใจมากขึ้น เพราะว่ายืนอยู่ในฐานะบอลรองไงแต่ว่าวันนี้เจ้ามองผ่านพูเนี่ย มองว่าเวสต์แฮมชนะเลยนะ ไม่มองเสมอนะ เออ ก็ได้อยู่แฮนดิแคปปลาปลาของสเปอร์บุกมาต่อ ปรากฏว่าเจ้าเสียข้างมากสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลรอง และสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องที่เยือนบอลต่อ เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้เนี่ย เจ้าเลือกยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลรองเวสต์แฮมชัดเจนมากๆ และเมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน แน่นอนเราต้องมองในมุมความเป็นเจ้าบ้านความเป็นนอกบ้านนะอย่างน้อยความเหนียวแน่นของเวสต์แฮมกับเกมในบ้านที่เหนียวแน่นและแพ้ยาก ก็น่าจะมีอย่างน้อยๆหนึ่งคะแนนได้ในเกมนี้ไม่แพ้คาบ้านอ่ะ เพราะนั้นเมื่อมันเป็นบอลนอกบ้านมาต่อในบ้าน สวนรองสิครับรออะไร สวนรองเวสต์แฮมครับ เป็นทีเด็ดตัวในสุดสิบดาวครับ เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่สามใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ครับ รอง รองนะ รอง รองเวสต์แฮมนะส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ